ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่พิธีการอย่างเป็นทางการในช่วงเวลานี้นะคะ เรามีการแสดงซึ่งเป็นโชว์สุดแสนพิเศษ เป็นการการันตีว่าพวกเราเนี่ยแหละคือรันที่แท้จริง และพวกเราค่ะคือการรวมตัวกันของ 7 มหาวิทยาลัยสำหรับตอนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะปรบมือดังๆให้กับการแสดงจากบูธรันค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับโชว์การแสดงสุดแสนพิเศษนะคะเนื่องในพิธีเปิดค่ะบูธเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยนั่นเองค่ะหรือว่าบูธรันนะคะโอ้โหหลังจากที่เมื่อหลายคนได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้สังเกตได้ว่าทุกท่านตื่นตาตื่นใจกันเลยนะคะทีนี้ค่ะสำหรับช่วงเวลานี้เราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ ทีฆสกุลค่ะประธานเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัย Research University Network หรือว่า RUN นั่นเองขอเรียนเชิญท่านเลยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
คือพวกเราเป็น มหาวิทยาลัยนะครับ7มหาวิทยาลัยนะครับเชิญนะครับ เรียกสั้นๆว่า RUN นะครับ RUN นี่ย่อมาจาก Research University Network นะครับหรือที่พิธีกร ได้แนะนำไปแล้วก็คือพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยนะครับเรารวมตัวกันประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับด้วยวัตถุประสงค์ที่ อยากจะร่วมมือกันทำงานวิจัยที่เป็นเรื่องใหญ่ๆของประเทศชาตินะครับ บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำมหาวิทยาลัยใดมหาวิทยาลัยหนึ่งและประสบผลสำเร็จได้ 7 มหาวิทยาลัยที่เริ่มต้นทำด้วยกันเนี่ยเรามีทรัพยากรที่สำคัญทั้งคนนะครับ ก็คืออาจารย์นักวิจัยที่มาพร้อมกันในวันนี้นะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่นะครับ เราก็ได้รวมตัวกัน เริ่มต้นเราทำเป็นคลัสเตอร์ 6 คลัสเตอร์นะครับ เรื่องที่สำคัญเรื่องแรกก็คือเรื่องอาหารและเกษตร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของประเทศชาตินะครับ ก็เป็นคลัสเตอร์ที่เน้นทางด้านเกษตร แล้วก็เรื่องของอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของพลังงานนะครับ เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีผลต่อการเกษตร แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของคนด้วยนะครับ เรื่องที่ 4 ก็คือเรื่องของวัสดุขั้นสูง ซึ่งจะเน้นทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ เรื่องที่ 5 เรื่องของการก้าวเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วในปีนี้นะครับนะฮะแล้วเรื่องที่ 6 เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เรื่องสุขภาพก็ยิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นไป แล้วเรามีบุคลากรที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่องของสุขภาพอยู่มากมายนะครับ ในทั้ง 7 มหาวิทยาลัยก็เป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นกันมานะครับ ในปีนี้เราเริ่มอีก 2 คลัสเตอร์หลักๆ ก็คือเรื่องของ ดิจิทัลกับเรื่องของหุ่นยนต์หรือ robotics ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางที่ตรงกับนโยบายของประเทศทั้งสิ้นก็คือเรื่องของ Thailand 4.0 นะครับนะเราก็พร้อมใจที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับ โดยใช้งานวิจัยงานพัฒนานะครับ สร้างองค์ความรู้สร้างคนนะครับ เพื่อตอบสนองต่อการ ขับเคลื่อนประเทศชาตินะครับนะฮะจริงๆแล้วเราไม่ได้จำกัดอยู่เพียง 7 มหาวิทยาลัยเท่านี้นะครับ เรายังมีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เข้ามาร่วมกันนะครับ ยินดีเข้ามาร่วมกันนะครับ 7 มหาวิทยาลัยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการทำงานร่วมกัน ก็หวังว่าการทำงานของ 7 มหาวิทยาลัยเนี่ย จะเป็นตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนแปลงแนวคิดการทำงานของประเทศไทยนะครับ ที่เคยบอกว่า เราเก่งแต่ทำคนเดียวไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้ ก็เราแสดงให้เป็นตัวอย่างว่าเราสามารถทำงานเป็นทีมได้นะครับ ต่อไปอยากจะให้มีแนวคิดนี้เนี่ยฝังอยู่ในทุกๆองค์กรนะครับ เรื่องของการทำงานเป็นทีมทำงานร่วมกันนะครับคอนเซปต์ของการทำงานเนี่ยสำคัญมากนะครับ เราใช้คอนเซปต์ว่าเซ็กซี่นะครับเซ็กซี่ Sexy ตัว S ก็คือ sincerely เราทำงานด้วยกันเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากก็คือต้องจริงใจต่อกันนะครับนะฮะต้องมีความเป็นเพื่อนกันทำงานร่วมกันแล้วต้องไว้เนื้อเชื่อใจกัน sincerely อันที่ 2 ตัว E ก็คือ equally เราทำงานอยู่บนพื้นฐานที่ความเท่าเทียมกันนะครับไม่มีใครเป็นพี่ใหญ่ไม่มีใครเป็นน้องเล็กทุกคนเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกัน แล้วก็สุดท้าย excellently ก็คือมุ่งสู่ความเป็นเลิศก็คือเน้นเรื่องของคุณภาพเราทำงานเน้นเรื่องคุณภาพให้มีงานวิจัยเนี่ยมีผลงานที่มีคุณภาพจริงนะครับและมีความเป็นเลิศจริงนะครับก็เซ็กซี่นะครับฝากคอนเซ็ปต์นี้ไว้กับทุกท่านทุกองค์กรด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทางรองศาสตราจารย์ดรพีรพงษ์จีฆสกุลมากนะคะขอขอบคุณท่านมากเลยค่ะที่ต้องบอกว่าเซ็กซี่ด้วยใช่ไหมคะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะเราจะเป็นการร่วมมือกันของทางเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยทั้ง7แห่งนั่นเองค่ะตอนนี้ท่านอาจารย์นะคะแต่ละท่านก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละทางมหาวิทยาลัยนะคะ7แห่งที่จะมาร่วมมือกันในครั้งนี้เรียนเชิญด้านในเลยค่ะช่วงเวลานี้นะคะดิฉันจะต้องขออนุญาตแนะนำทางท่านอาจารย์แต่ละท่านที่เป็นตัวแทนของแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะซึ่งท่านอาจารย์ก็จะถือตัว U ไว้ตัว U นี้สังเกตดีๆนะคะเรื่องของสีจะเป็นสีของตามแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะ ลำดับแรกนะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หนึ่งฤทัยแรงผลสำริดผู้ช่วยอธิการบดีค่ะท่านที่2มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รองศาสตราจารย์ดร.สิริชัยเสรีรักษาการรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยค่ะ 3 มหาวิทยาลัยขอนแก่นศาสตราจารย์ดร.สุภชัยปทุมนาคุณรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยี 4 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.อาวรโอภาสพัฒนกิจรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ 5 มหาวิทยาลัยมหิดลศาสตราจารย์ดร.สันสนีชัยโรจน์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ 6 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศาสตราจารย์ดร.ประมวลเทพชัยศรีรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและ 7 ค่ะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รองศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์จีฆสกุลรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษาขอเสียงปรบมือค่ะให้กับทางตัวแทนด้วยนะคะรวมถึงบริเวณตรงกลางจะเป็นทางศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.มงคลเตชะกัมพุค่ะผู้อำนวยการเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยและอีกหนึ่งท่านนะคะคุณกฤษวัฒน์ค่ะนนนาคีพงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.นั่นเองค่ะตอนนี้ทางท่านอาจารย์นะคะแต่ละมหาวิทยาลัยจะทำการหย่อนตัวยูลงไปที่บริเวณโพเดียมด้านหน้าเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยค่ะถือว่าเป็นการรวมตัวกันนะคะของมหาวิทยาลัยทั้ง7แห่งเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยค่ะ ตอนนี้นะคะท่านใดที่มีกล้องถ่ายรูปทางสื่อมวลชน สามารถบันทึกภาพได้ท่านอาจารย์ขาค่อยๆหย่อนนะคะ เดี๋ยวสื่อมวลชนบอกถ่ายภาพไม่ทันเอาละค่ะสำหรับช่วงเวลานี้เราจะมาเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านอาจารย์ขายืนชิดกันนิดนึงค่ะ แล้วก็ใกล้ๆโพเดียมนะคะ เพื่อภาพที่สวยงามแบบมากยิ่งขึ้น ช่วงเวลานี้ขอเรียนเชิญทั้งสองท่าน วางมือที่บริเวณตรงกลางเลยค่ะ เราจะมาประสานมือกันนะคะ ระหว่างทางเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยหรือว่า RUN ที่จะมาร่วมมือกับทางวชนั่นเองค่ะ เรียนเชิญท่านประสานมือตรงกลางเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทุกท่านนะคะ เราจะมานับถอยหลังพร้อมกันเริ่มต้นจาก 3 ลงมานะคะ พร้อมแล้ว 3 2 1 ปรบมือค่ะ และนี่นะคะคือการร่วมมือกันค่ะ จากทาง RUN หรือว่าเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัย กับมหาวิทยาลัยทั้ง 7 แห่งค่ะที่จะมาร่วมมือนะคะกับทางคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือว่าวช ซึ่งในวันนี้ทาง RUN ของเราเนี่ยแหละได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการค่ะ และจัดภาพการประชุมในงานการนำเสนอผลงานวิจัยแห่งชาติ Thailand Research Expo 2016 ค่ะ ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวท่านอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวรบกวนออกมาที่ด้านข้างนะคะ ไม่บังเราจะมาถ่ายรูปที่ด้านข้างค่ะ มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ จะเป็นภาพที่ชูมือดีกว่า เพื่อให้รู้ว่าพวกเราเนี่ยแหละคือ RUN ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ 1 2 3 RUN